อืม ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ และในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ใน map Fisch นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ Enchant ที่ดีที่สุดนะฮะ คือในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า Enchant นี้เนี่ยคือมาเหนือมาก ประเด็นคือมันเป็น Enchant Event ด้วยไง คือใครที่ยังไม่มีเนี่ยไปรีบหากันนะฮะ เพราะว่าอีเวนต์นี้เนี่ย Enchant นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโนหนึ่งจริงๆท่านผู้ชม คือ Enchant เนี่ยมีชื่อว่า Spooky Relic คืออันนี้เนี่ยผมมีแค่อันเดียวนะฮะ คือได้มาจากแบบว่าแม่มดหมอปรุงยานั่นเอง คือต้องบอกเลยว่า Enchant นี้เนี่ยมันโกงมาก เพราะว่าความสามารถมันเนี่ยเยอะมาก เอาเป็นว่าก่อนอื่นผมจะมาใช้กับเบ็ดเคียวฮะ เบ็ดตัวนี้ อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไป enchant กันแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยบอกสถานะความสามารถของ enchant ตัวนี้เนี่ยทีเดียวเลยนั่นเองท่านผู้ชม และในตอนนี้มาถึงเวลาแล้วฮะที่เราเนี่ยจะต้องไป enchant ก่อนอื่นทางไหนวะเนี่ย อ่า โอเค รูปปั้นฮะ คือต้องบอกเลยว่า enchant นี้เนี่ยมันโกงจริงๆนะ ความสามารถมันเนี่ยคือ <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเบ็ดเคียวที่สุดแล้วฮะ เอาเป็นว่าไป เดี๋ยวเราเนี่ยลงไปลุยกันเลยดีกว่า และในตอนนี้ผมก็ลงมาด้านล่างแล้วฮะ ซึ่งแน่นอนว่า Spooky Relic คือมันเป็นของชั้นยอดนะ <laughs> เออ ใครที่แบบว่ายังไม่มีไปรีบหากันนะ enchant ก่อนเลยฮะ เรียบร้อย ความสามารถของ Spooky Relic เนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่เราเนี่ยจะได้ปลาติด Spooky Mutation นั่นเอง แล้วก็เพิ่ม control อีกหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะฟันปลาด้วย คืออันนี้เนี่ยดีมาก คือมันเพิ่มเยอะมากท่านผู้ชม คือผมต้องบอกเลยว่าใครที่ยังไม่มี Spooky Relic เนี่ยรีบไปหากันนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอีเวนต์หมดเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะ เออ มันหาไม่ได้อีกแล้ว เอาเป็นว่าก่อนอื่นไหนๆก็ Enchant Spooky มานะผมใช้ Cosmic ด้วยเลย อืม จะได้แบบว่ามีสองสถานะไปในตัวฮะ อืม อันนี้เอาสักแบบว่าเพิ่ม โอ้ Increase Progress Speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทุกๆการดึง อืม อันนี้ผมว่าไม่เอาดีกว่าว่ะ เออ ผมว่าเราแบบไปเพิ่มสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ Progress Speed คือเป็นตัวนี้เนี่ย โอ้ อันนี้แหละ Overclock ฮะ ที่ผมเนี่ยอยากได้ที่สุดแล้ว คือปลาทุกตัวเนี่ยจะเพิ่ม Progress Speed เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้เนี่ยถือว่าดี ดีที่สุดใน Cosmic แล้วมั้งสำหรับผมนะในตอนเนี้ย เอาเป็นว่าก่อนที่ผมเนี่ยจะไปใช้เบ็ดตัวนี้ตกปลา ผมขอบอกวิธีหา Spooky Relic ก่อนนะผู้ชม คือวิธีในการหาเนี่ยคือได้จากบ่อแม่มดตัวนี้ อืม หม้อปรุงยาอันนี้คือเราเนี่ยจะมีโอกาสได้ Spooky Relic เนี่ยหนึ่งชิ้นนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีเนี่ยคือการเคาะบ้านนั่นเองท่านผู้ชม คือการเคาะบ้านเนี่ยมีโอกาสได้นะ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้ Spooky Relic ฮะ แล้วก็มีโอกาสได้ Relic อื่นๆที่อยู่ในอีเวนต์ด้วย คือบางทีนะ คือมันก็ไม่ได้ออกง่ายๆ คือต้องบอกเลยว่าออกยากมาก และก็โอกาสสุดท้ายฮะที่เราจะได้นั่นก็คือการซื้อ ซื้อที่แบบเรือ เรือผีอะท่านผู้ชม มันจะมีเรือผีมาจอดใช่ไหม อันนั้นน่ะก็จะมีมาขายนะฮะ ซึ่งราคาเนี่ย สองพัน candy ถือว่าไม่ถูกนะ ราคาเนี่ยแพงมาก อะ นี่ไงตรงนี้มีเรือผีพอดีฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีมาขายหรือเปล่า เออ อย่าเพิ่งไปนะ อืม เหมือน เหมือนจะมีนะ ใช่ไหมนี่ อันนี้ไม่ใช่ฮะ โอ้ มีเบ็ดมา ซึ่งซื้อได้นะ แต่ว่าขอเก็บไปสัก สองหมื่นห้าพัน มี Megalodon Mask ฮะ แล้วก็มี Black Cat ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มี Relic มาขายแน่ๆท่านผู้ชม ใครที่แบบว่าอยากได้เนี่ยก็เก็บ candy นะฮะมาซื้อเอา หรือไม่ก็ไปไล่เคาะประตูบ้านคนนั่นเอง หรือไม่ก็ ไปหาแม่มดนะฮะ หมอบ่อปรุงยา คือจะมีโอกาสได้ หนึ่ง หินนั่นเองนะฮะ โอเคเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเรามาลองใช้เบ็ดตัวนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่ามันออกมาดีนะ เออเพราะว่าความสามารถเนี่ยมันมันโกงพอสมควรเลยฮะ อะ ลองดู อืม บวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่มีโอกาสฟันปลาเห็นเปล่า โอ้แล้วตกไวมาก คือตกไวแบบไวมาก อันนี้บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ แต่เร็วมากครับ เพราะว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ย Resilience มันค่อนข้าง Infinity <chuckles> คือเห็นไหม Resilience มันคือลบ Infinity ครับ คือมันลบเยอะมาก แต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันมันดีมากนะ เออ แล้วก็ โอ้โฮ Enchant อันนี้มาเพิ่ม Control อีก หนึ่ง คือ trap ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นเยอะมาก อืม แต่ว่า Resilience นี่ อืม เร็วมากครับ แต่คือไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราเนี่ยดึงปลาเร็วมาก อันนี้ลบสิบห้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ปกติตัวปลากระเบนเนี่ยมันจะลบประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ใช่ไหม เออ แต่ตอนนี้เนี่ยเหลือลบสิบห้า เออ ถือว่าโอเคนะ เออ โกงมาก แล้วมีโอกาสติด Spooky ด้วย อื้อฮือ แล้วดูฟันปลา ดูฟันปลา Oh my god ผมว่าโกงครับ โก <chuckles> โกงมาก ดูดิ โอ้โฮ ความเร็วบวก ห้า Progress Speed อีก อื้อฮือ คือผม Enchant บวก ห้า Progress Speed มาด้วยไง มันก็เลยแบบว่าเร็วขึ้นไปอีกนั่นเองท่านผู้ชม เออ แต่ว่าความสามารถของเบ็ดเนี่ยยังไม่มานะ คือปกติเนี่ยเบ็ดนี้จะมีความสามารถเคียวแบบว่าลง ลงมาฟันปลานั่นเอง ทำให้แบบว่าแถบปลาเนี่ยมันขึ้นไปครึ่งหลอดเลย อันนั้นนี่ผมว่ามันดีมาก เออ ดูดิ อื้อฮือ คือของจริงอะท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวขอไปดูในแบบบอบ่อเนสซี่สักหน่อยเผื่อว่ามีคนมาเปิดอะนะ ไหนมาดูซิว่าบ่อเนสซี่เนี่ยจะมีใครมาเปิดหรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยก็หาหัวกะโหลกยังไม่ครบนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวลองลงไปดูก่อน คือต้องบอก โอ้โฮ คือเงียบมาก เออ เงียบมาก ถ้าเกิดว่าไม่ไปหาเซิร์ฟต่างชาติอะไรอย่างงี้ ผมไม่ได้เปิดนะ เอาจริงๆแล้วอะ เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยมีคนเปิดครับ เซิร์ฟปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ย เอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยเรามาตกปลาเล่นๆกันดีกว่า คือผมต้องบอกเลยว่าดูดิบวกห้าสิบห้า โกงมากแล้วฟันปลาแบบรัวมาก Spooky เฮ้ย ผมว่า Spooky นี่ดีนะ เออ ดีกว่า ดีกว่าฟันปลาธรรมดามาก คือถ้าเกิดว่าผมเอา เออ เอาไปใส่กับเบ็ดดาบ เออ แต่ว่าผมมี Spooky อันเดียว โอ้โฮ เฮ้ย อันนี้บวกเจ็ดสิบห้าครับ เหมือนจะได้ยินเสียงกิ้งๆๆเมื่อกี้ด้วย โอ้ ติด Shiny ครับ ติด Shiny Spooky ด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย ผมว่า เอาแล้วไง <chuckles> คือเอาแล้วไง Enchant ตัวนี้ ผมเชื่อว่าหลังจากที่อีเวนต์ตัวนี้จบเนี่ย คนน่าจะหากันให้ควักเลยนะ เออ ผมแนะนำว่าใครที่แบบว่า <tsk> มี มีของเยอะๆ มี candy เยอะๆเนี่ย ไปซื้อมาตุนกันไว้เยอะๆนะฮะ เพราะว่า Enchant ตัวนี้มันโกงจริงๆนะท่านผู้ชม มันโกงมาก คือมันเหมาะกับทุกเบ็ดเลย มีฟันปลา มีติดสถานะ Spooky แล้วก็ทำให้แบบเราเนี่ยดึงปลาได้เร็วขึ้นด้วย เพิ่ม control อีก โอ้โฮ เพิ่มทุกอย่างจริงๆครับ มัน มันดีมาก มันดีมาก แล้วประเด็นคือพอผมเอามาใส่กับเบ็ดเคียวเนี่ยมันโกงมาก มันดึงปลาเร็วมาก แล้วมันฟันปลาแบบเร็วมาก อื้อฮือ หรือว่าอนาคตมันอาจจะ nerf วะ เออ ตอนนี้เนี่ยไฮไลท์ของอีเวนต์นี้เนี่ยคือ Spooky Relic ท่านผู้ชม <chuckles> Nessie เนี่ยผมแทบไม่สนใจเลย ตอนนี้คือผมสนใจ Spooky Relic แล้ว มันโกงมากๆนะเนี่ย โอ้โฮ ดู ๆ ๆ อื้อฮือ บวก สิบห้า ครับ เออ เอามา Enchant กับเบ็ดตัวนี้แล้วมันดึงปลาไวมาก คือแบบโคตรเร็วอะ เออ คือข้อเสียของเบ็ดตัวนี้มันลบ Resilience ใช่เปล่า แต่ว่าเหมือนไม่มีผลเลยนะ เหมือนจะไม่มีผลเลยครับ อา ดูดิ อื้อฮือ เร็วแบบเร็ว เร็วทันใจมาก Oh my god เออ ฟัน แล้วฟันปลาแบบถี่มากนะ เออ เพราะว่าอาจ อาจจะเป็นเพราะว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยลบ Re- Resilience แบบ Infinity ครับ มันเลยแบบฟันรัว เออ Enchant Relic โอ้โฮ แล้วตกไวมาก อันนี้เนี่ยผมแนะนำจริง ๆ นะท่านผู้ชม แนะนำ แนะนำแบบมาก ๆ เลย อืม ให้แบบรีบไปหากัน เพราะว่าถ้าเกิดหาไม่ได้เนี่ยก็ หลายคนเนี่ยก็อาจจะไปหาซื้อกันในกลุ่มใช่ไหม เออ แล้วบางทีเนี่ยราคามันอาจจะแบบสูงขึ้นนะ ตอนนี้เนี่ยราคาอาจจะแบบยังไม่ได้แพง แต่ถ้าเกิดว่าอิเวนต์หมดไปแล้วเนี่ย ราคาน่าจะแพงมาก คือผมแนะนำนะครับให้รีบหากันตุนเอาไว้ เออ อันนี้ผมแบบว่ามาพูด มาพูดก่อนไง มาพูดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้อง <chuckles> เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาเหมือนกันท่านผู้ชม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย เออ หินตัวนี้นะครับ คือต้องบอกนะว่าเป็นเบ็ด คือเอามา combo กับเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันดีมากท่านผู้ชม ดี ดี ดีแบบดีมาก คือผมพูดดีไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าดีมากนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ